สวัสดีครับ นี่คือรายการเด็ดอสังหา มีเรื่องราวดีๆเด็ดๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มาให้ท่านได้ชมกัน รายการของเรานี้ผม Sopon Pornchokchai นะครับจัดขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านได้ชมกันนะในนามของทางศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs นั่นเองนะครับ รายการของเรานั้นจัดมาอย่างต่อเนื่องและหวังว่าจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยเพื่อว่าท่านจะได้มีความรอบรู้ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับ วันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจหลายต่อหลายเรื่องมาชมกันเลยนะครับ ท่านสุพัฒนพงษ์เนี่ยท่านก็ มีคณะทำงานศึกษาออกมาเนี่ยครับว่าเนี่ยเราจะพยายามให้ต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทย มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยโดยเฉพาะพวกที่ สูงวัยนะครับมาเกษียณเมืองไทย หรือว่าพวกที่เป็น แรงงานมีฝีมือเนี่ยมาอยู่เมืองไทยเรานะอยากได้สักหนึ่งล้านคน ภายในเวลา ห้าปีนะครับ ปีแรกท่านก็ปีหกห้าปีหน้าเนี่ยหวังว่าจะได้สักแสนหนึ่ง ปีหกหกจะเอาสักแสนห้า นะหกเจ็ดหกแปดหกเก้าอีกสามปีต่อมาเนี่ยปีละสองแสนห้าโอ้แม่เจ้า รวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยครับหนึ่งล้านคน นะถ้าเกิดมองว่ามีคนหนึ่งล้านคนมาอยู่เมืองไทยที่รวยๆเนี่ยครับ คงทำให้เมืองไทยเรารวยขึ้น มาเพราะอย่างน้อยเราก็ได้ เอ่อ เงินจากพวกนี้เนี่ยมาใช้จ่ายนะครับผมก็แซวไปเรื่อยนะครับว่าคงไม่ได้หรอก นะอย่าว่าแต่งานคนใช้เลยนะครับเขาอาจจะเอาคนใช้พม่าแทนนะ ด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับ นะ จริงๆแล้วทางทฤษฎีเนี่ยมันไม่มีความเป็นไปได้เลยนะ ที่เอาคนรวยๆมาอยู่เมืองไทยแล้วเมืองไทยจะรวยขึ้น สมัยเขตเช่า ของจีนทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าเป็นที่ชานตงเซี่ยงไฮ้กวางตุ้งที่ต่างๆที่ต่างชาติมาเช่าแล้วมาอยู่เอาคนรวยๆมาอยู่ทำมาค้าขายที่เมือง จีนเนี่ยครับมันไม่ทำให้เมืองจีนรวยขึ้นนะ มันเป็นเดี๋ยวมาขูดรีดทรัพยากรมาจาก กลับไปที่ประเทศของเขาเท่านั้นเองเนี่ยครับ สมัยนั้นก็เป็นจักรวรรดินิยมอังกฤษอเมริกา นะหรือว่าฝรั่งเศสเยอรมันอย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้จะเป็นจักรวรรดินิยมจีนเป็นต้นนะครับ คงทำให้ร่ำรวยบ้านเมืองร่ำรวยไม่ได้แต่อาจจะทำให้มี ซากของความร่ำรวยอยู่เหมือนกันนะนะอย่างเช่นว่าที่ฮานอยเนี่ย โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยมีโอเปร่าเฮาส์โอเปร่าเฮาส์ของเขานี่สูงใหญ่มากเลยนะสวยด้วย สร้างด้วยศิลปะแบบฝรั่งเศสนะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในทุกวันนี้เนี่ยครับ จุคนได้ห้าหกร้อยคน โรงละครแห่งชาติของไทยเราเนี่ยนะครับจุคนได้แค่สี่ร้อยนะโรงเก่านะครับเราสร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยเจ็ด แต่ของเขานี่สร้างมาเป็นร้อยปียังอยู่นะแล้วกลายเป็นโบราณสถานไปแล้วเนี่ยนะครับแหล่งแหล่งแหล่งท่องเที่ยวด้วย ในแง่นึงก็เหมือนเป็นการสร้างความเจริญให้กับฮานอยโฮจิมินห์ซิตี้แต่จริงๆไม่ใช่หรอกครับ เขาสร้างไว้เพื่อให้พวก ฝรั่งเศสไปใช้สอยนะไม่ได้ให้ คนพื้นเมืองก็ไปใช้สอยหรอกครับนะ เป็นเป็นอย่างนั้นหรือตลาดใหญ่ๆเลยนะครับที่กรุงพนมเปญโอ้ขนาดตลาดขนาดใหญ่ นะอาคารสูงใหญ่แล้วก็ศิลปะแบบฝรั่งเศสเนี่ยครับ ก็สร้างใน สมัยที่ฝรั่งเศสยึดครองพนมเปญ มันไม่ได้เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าบ้านเมืองเขาเจริญกว่าเรานะ แต่เพียงว่าพวก อาณานิคมเนี่ยมันไปใช้บริการของเขาเองนะครับ คนรวยๆมาอยู่เมืองไทยเราทำให้บ้านเมืองเรารวยไม่ได้หรอกครับ เชกเช่นดอกไม้นะครับจะบานเนี่ย นะมันต้องให้ ปัจจัยภายในเนี่ยพร้อมที่จะเบ่งบานเองนะครับ เราจะใช้มือแกะให้บานไม่ได้นะครับเจริญรุ่งเรืองหรือบานขึ้นมาเนี่ยจะให้มือมาแกะให้สิ่งปัจจัยภายนอกมากำหนดให้มันบานเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งสำคัญที่พึงจะทราบ เอาละนั่นเป็นแค่แนวคิดนะครับนี่จะมาพิสูจน์ตัวเลขกันในหนึ่งล้านคนที่เป็นไปได้ไหมอ่า เราจะรู้ว่าหนึ่งล้านคนเป็นไปได้หรือไม่ได้เนี่ยผมก็พิสูจน์อย่างนี้ครับ เมืองไทยเราเนี่ยเมื่อสำมะโนประชากรปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะครับเรามีคน อยู่รวมกันประมาณห้าสิบห้า อ่า หกสิบห้า ถึงหกสิบหกล้านคนเนี่ยนะครับ นะสำมะโนนี่แบบชัวร์เลยนะนับไปเลยว่าหนึ่งในห้าเลยเนี่ย ปรากฏว่ามีคนต่างชาติเนี่ยอยู่ในเมืองไทยเราเนี่ย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณนะครับ สองล้านเจ็ดแสนคน ที่อยู่เมืองไทยนะครับ สองล้านเจ็ดแสนคน เท่านั้นเอง อยู่ดีๆเราจะไป อันนั้นคือสิบกว่าปีที่แล้วนะครับสำมะโนประชากรปีหกสามเนี่ยไม่ได้ทำ เพราะว่าพอดีน้ำเพราะว่าพอดีโควิดมาครับนะก็เลยหยุดไปตอนนี้ไม่รู้ได้ทำอย่างนะอย่าว่าแต่สัมมนาประชากรปีหกสามเลยนะครับสัมมนาประชาสัมมโนประชากรปีห้าสามเนี่ยครับรายงานฉบับสมบูรณ์ยังไม่เห็นเลยนะครับ เห็นแต่รายงานเบื้องต้นอะไรไม่รู้นะผ่านมาสิบกว่าปี นะสถิติจะได้ใช้เปล่าไม่รู้นะ อ่ะอย่างน้อยก็ยังดี คือมีแค่สองล้านเจ็ดในเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้คงจะไม่เกินสามล้านละนะครับ นะ เผลอๆอาจจะน้อยลงด้วยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ นะพวกญี่ปุ่นทั้งหลายเนี่ยย้ายฐานการผลิตเกาหลีเนี่ย ย้ายฐานการผลิตไป เวียดนามไปอินโดนีเซียกันใหญ่แล้ว เมืองไทยเราจะเหลือไหมเนี่ย เมืองไทยเราที่รวยขึ้นมาได้เนี่ยเพราะต่างชาติมาลงทุนนะครับ นะ ทำโรงงานอะไรทั้งหลายเนี่ยทีนี้ถ้าเกิดมาต่างชาติมานอนเสพสุขอย่างเดียวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้นะเราต้องให้มาลงทุนเราจะได้มีคนทำงานไงนะ แทนที่จะไปหาคนทำงานในนิคมอุตสาหกรรมมาเนี่ยนะครับใน กลับพวกนั้นหายหมดเลยเลยไปหวังไอ้พวกที่รวยๆมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมา มันย้อนแย้งกันชัดๆนะครับ ดังนั้น นะมันก็เลยคงไม่มา ทีนี้ตัวเลขสองล้านเจ็ดเนี่ยนะครับเมื่อปีห้าสามตอนนี้จะสองล้านแปด สามล้านเนี่ยเอาสามล้านเลยก็ได้ แล้วอยู่ดีๆในห้าปีเลยเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่ล้านเพิ่มขึ้นมาอีกล้านหนึ่งนี่มันเอาอะไรตรองก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้มันจะเติบโตอะไรรวดเร็วขนาดนั้นใช่ไหมครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับนะมันคงไม่สามารถที่จะเติบโตได้รวดเร็วปานนั้นน่ะ นะ ประชากรไทยเนี่ยครับเมื่อก่อนเติบโตเนี่ยปีละประมาณเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้อาจจะเหลือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองน้อยมาก นะครับเหลือน้อยมาก และประชากรต่างชาติเนี่ยจะขึ้นมาเป็นปีหนึ่งเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไร ไปในห้าปีเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณล้านหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยสถิติเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องแรงงานต่างชาติในเมืองไทยเนี่ยครับ ตอนนี้นะครับมีอยู่ประมาณสัก สองล้านสามแสนคนอันนี้คงไม่รับรวมลูกเมียนะก็เลยน้อยหน่อยนะสองล้านสามแสนคน เมื่อปีห้าสามเนี่ยประชากรต่างชาติในเมืองไทยมีสองล้านเจ็ดใช่ไหมครับตอนนี้อาจจะมีสามล้าน ดังนั้นถ้าเมืองไทยเราเนี่ยรวมต่างชาติที่มี ลูกเมียมาด้วยอาจจะสามล้านแต่ที่ทำงานในเมืองไทยเนี่ยมีสองล้านสาม แต่เป็นแรงงานมีฝีมือเท่าไหร่รู้ไหมครับ เป็นแรงงานมีฝีมือแค่แสนสามครับ น้อยไหมครับ นะแรงงานมีฝีมือในเมืองไทยเราเนี่ยที่เป็นต่างด้าวนะ มีล้านสามแสนคนไอ้มีแสนสามหมื่นคนเองอะ แล้วคุณไปเอาที่ไหนมาเป็นล้าน นะฮะอันนี้มันเข้าข่ายที่พูดให้มันดูดีว่าโอ้ยมาเป็นล้านนะมันจะดีอย่างง้นอย่างนี้เนี่ยครับนะมันเป็นแม้แต่น้อยนิดใช่ไหมแต่เราพูดให้มันโกหกไว้ก่อนนะมันดูว่าโอ้มันเยอะ นะถ้าได้มาก็ดีสินะครับ นะเหมือนกับเป็นการแบบให้ความหวังลมๆแรงๆมั่วๆยังดีไม่บอกสองล้านนะครับเนี่ย ล้านเดียวยังไม่มีมาเลยใช่ไหม ดังนั้นถ้ามีแรงงานที่มีฝีมือแค่แสนสามแล้วตอนนี้กำลังถดถอยด้วยนะ ญี่ปุ่นก็กำลังจะย้ายออกเกาหลีอย่างนี้มันไปกันใหญ่แล้วนะต่อไปอินโดนีเซียเวียดนามต้องเจริญกว่าเราแน่นอนเลย เพราะว่า นักลงทุนไปลงทุนที่นั่นชาวบ้านของเขาก็เจริญขึ้นมีรายได้มากขึ้น เราก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆ เนี่ย generation หน้าเนี่ยเราคงจะย่ำแย่แน่นอนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องคิดให้ดีๆนะครับ นะดังนั้นถ้าเรามีแค่แสนสามอย่างนี้เนี่ย แล้วเราจะไปเพิ่มแบมเป็นล้านได้ยังไง บางคนบอกว่าโอ้ยเราจะเอาจากพวกเอ่อเรียกว่าเป็นคน retire มีเงินเยอะๆเนี่ย รายได้เดือนละเป็นแสนมีบำนาญเดือนละเป็นแสน นะ มาอยู่เมืองไทย ถามว่าพวกนี้จะมาอยู่เหรอ นะพวกที่รวยๆนี่เขาไม่ได้คิดจะอยู่เมืองไทยนะเขามาเที่ยวเมืองไทยอ่าอย่างมากกว่าปีละสามเดือนหนีหนาวมาใช่ไหมครับ นะแล้วก็หายหนาวก็กลับไปบ้านเกิดเมืองนอนเขาเขาจะมาอยู่เมืองไทยเสียชีวิตในเมืองไทยทำไมอ่ะ ใช่ไหม อีกอย่างนึงเมืองไทยเราเป็นยังไงตอนนี้นะความสงบทางการเมืองก็ไม่มีความมั่นคงทางการเมืองก็ไม่ค่อยมีนะครับ นะดูถ้าสมาอย่างนี้เนี่ยครับความไม่เป็นธรรมก็เยอะแยะ นะต่างชาติจะมาไหมเนี่ยบางคนบอกรถติดอีกต่างหากแต่ช่วงนี้ไม่ก็ติดเพราะว่าช่วงโควิดแต่เริ่มจะติดอีกแล้วนะครับ แล้วอย่างนี้ จะมาหรือ ต่างชาติที่มาเนี่ยถ้าเราเห็นที่ พัทยาที่อะไรต่างๆที่มาแก่ๆมาเนี่ยนะครับมาเริ่มต้นชีวิตแก่ที่เมืองไทยนะไม่ใช่ชีวิตใหม่นะมาเริ่มต้นชีวิตแก่ที่เมืองไทยเนี่ยนะครับ พวกนี้เนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนที่รวยนะครับแต่ว่าลำพังเพียงแค่เงินค่าเกษียณเนี่ยครับนะบำนาญของเขาที่อยู่ที่ประเทศของเขาเนี่ยมันไม่พอนะครับ มันไม่พอ เขาเลยต้องมาอยู่เมืองไทยเพราะค่าใช้จ่ายต้นทุนมันถูกกว่า พวกนี้ก็คือพวกเป็นเหมือนกับผู้อพยพเรฟูจีอ่ะ นะก็คือหนีมานะเพราะอยู่เมืองไทยเรานี่ อยู่เมืองนอกเรานี่มันไม่ work เท่าที่ควรนะครับ นะอยู่เมืองนอกเนี่ยมันไม่ work เท่าที่ควรเนื่องจากว่ามันรายได้มันน้อยนะครับมาอยู่เมืองไทยพวกนี้ไม่ได้พวกที่ตามเป้าหมายของเอ่อทางราชการที่บอกหนึ่งล้านคนที่รวยๆเลยนะพวกนี้เป็นพวกไม่รวยนะครับนะเป็นพวกไม่รวยที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ย นะเป็นอย่างนั้น นะ ดังนั้น ก็ผิดกลุ่มเป้าหมายดังนั้นที่หวังจะมีคนเป็นล้านคนมาอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้เลยแม้แต่น้อยนะครับ นะ เนี่ย การที่ทางราชการเนี่ยครับโดยท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาเนี่ยนะรองนายกและรัฐมนตรีพลังงานเนี่ยออกมาเนี่ยครับ วาดฝันนะวาดฝันว่าจะมีมาเป็นล้านนะพูดออกมาได้เนี่ยนะครับทั้งที่ในเชิงความเป็นจริงไม่มีนะครับ อย่างนี้นี่มองใส่ตัวเลขผิดๆเป็นเท็จนะครับหรือไม่ถูกต้องเนี่ยมาบริหารประเทศได้ยังไงอ่ะใช่ไหม การพิสูจน์เนี่ยยังพิสูจน์ได้มากกว่านี้อีกนะ อย่างเช่นในประเทศสหรัฐอเมริกา ใครต่อใครอยากจะไปซื้อบ้านในอเมริกานะแม้แต่คนจีนอ่ะ ยังอยากจะไปซื้อบ้านใฝ่ฝันที่ไปซื้อบ้านในอเมริกา ผมสำรวจความเห็นของชาวต่างชาติเนี่ยครับ มาเลเซีย พม่าเขมรอินโดนะครับอินเดีย นะ หลายต่อหลายประเทศที่ผมไปสำรวจมาเนี่ยอยากซื้อบ้านในอเมริกาทั้งนั้น ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ต่างชาติไปซื้อบ้านในอเมริกาเนี่ยมีนาคมปีที่แล้วถึงมีนาคมปีที่ปีเนี้ยนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพัน หลังนะครับ อ่า หนึ่งแสนเจ็ดพัน หลังแล้วของเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ มันจะถึงไหมล่ะครับ ขนาดอเมริกาเนี่ยยังมีคนไปซื้อแค่เท่านี้ ไทยแลนด์ของเราเนี่ยครับบางคนในโลกนี้มันยังไม่รู้เลยนะ Where is Thailand นะ เมืองไทยอยู่ที่ไหนไม่รู้จักเลยนะไต้หวันหรือเปล่าไม่รู้จักแต่ไต้หวันเว้ยมันรู้จักไต้หวันแต่ไม่รู้จักไทยแลนด์ น่าเขกหัวมันเหมือนกันนะครับแต่นั่นเป็นเรื่องจริงที่น่าเศร้า แล้วจะมีมาซื้อบ้านถึงปีละเป็นแสนเลยเหรอ ขนาดอเมริกายังซื้อแสนหนึ่ง ในยามคึกคักเนี่ยจะซื้อสองแสน นะแต่ว่าเนี่ยในยามนี้เนี่ยครับ ไม่ค่อยมาซื้อบ้านเราอเมริกาก็ไม่มาซื้อเหลือแค่แสนเดียวแล้วอยู่ดีๆมันจะมาซื้อได้ยังไง ใช่ไหม ตองดูได้เลยเนี่ยอันนี้เป็นตัวเลขเท็จแท้ๆนะ ปลอมชัดๆนะปลอมจริงๆอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับกลายเป็นอย่างนั้นไปนะ นี่คือความจริงอย่างหนึ่งนะพิสูจน์ได้ชัดๆขนาดอเมริกายังมีคนไปซื้อบ้านปีละแค่แสนเดียว แล้วเมืองไทยจะมีคนมาซื้อมากมายได้ไงใช่ไหม มันต้องไม่ถึงอ่ะครึ่งหนึ่งยังไม่ถึงเลย นะประเทศอื่นที่ดึงดูดกว่าเมืองไทยมีตั้งเยอะ นะอเมริกามีคนไปซื้อแค่แสนเดียวคิดดูสิ อันนี้ก็ไต่ตองได้ชัดๆแล้วนะนโยบายที่ให้ต่างชาติมาซื้อบ้านซื้ออะไรเมืองไทยเนี่ยเป็นเท็จทั้งสิ้นนะฮะเป็นเท็จทั้งสิ้นเลย ท่านเคยคิดจะทำอพาร์ตเมนต์ไหมครับ หลักสูตร อาร์ อี หนึ่งหกสาม ของเราเนี่ยนะครับเป็นการวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการ ลงทุนในอพาร์ตเมนต์ครับ อพาร์ตเมนต์เนี่ยเป็นน้ำซึมบ่อทรายท่านจะได้มีรายได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยครับแต่จะทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะเราจะต้องเรียนรู้ให้ดีๆนะครับว่าจะสร้างอพาร์ตเมนต์นั้นเนี่ยต้องวิเคราะห์ทำเลอย่างไรต้องวิเคราะห์ทางด้านการเงินอย่างไรจะบริหารอพาร์ตเมนต์อย่างไร โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยเนี่ยครับก็เลยเชิญคัดเลือกอาจารย์ที่มีความรอบรู้สลับกันมาให้ความรู้กับท่านโดยตรงนะครับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะครับหรือว่าผู้ที่ทำการวิเคราะห์การสร้างอพาร์ตเมนต์การลงทุนในอพาร์ตเมนต์เนี่ยครับจะมาให้ความรู้กับท่านนะและให้คำปรึกษาท่านได้เนี่ยครับว่าถ้าเราจะทำอพาร์ตเมนต์นั้นต้องทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จ อย่าลืมนะครับมาที่นี่นะครับโรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยท่านมาถูกทางแน่นอนครับ
ไม่มีข้อพิสูจน์อีกนะครับนะอย่างเช่นที่ประเทศมาเลเซีย เขามีโครงการมาเลเซีย My Second Home นะก็คือบ้านหลังที่สองของชาวมาเลเซียเนี่ย ของของชาวต่างชาติไปอยู่ในมาเลเซียเนี่ยครับ เขาหวังว่าจะมีชาวต่างชาติไปซื้อบ้านใน มาเลเซียนะครับ แต่ต้องซื้อบ้านราคาประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ล้านริงกิตเซว่าประมาณสัก สิบหกล้านบาทนะ ต่ำกว่านี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะไปแย่งชาวมาเลเซียซื้อนะครับ ผลปรากฏว่ามีคนต่างชาติไปซื้อตามโครงการนี้เนี่ยครับ คาดว่าจะมันประมาณสัก สี่พันแปดร้อย หลังอ่ะ เพราะว่ามันดึงดูดงานตลอด สิบเจ็ด ปีเนี่ยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันดูดเงินเข้ามาในเมืองมาเลเซียได้ประมาณสัก เก้าหมื่น กว่าล้านเท่านั้นเอง นะเฉลี่ยปีนึงเนี่ยอาจจะซื้อบ้านสักครึ่งหนึ่งซื้ออาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆด้วยเนี่ยครับนะปีปีนึงอาจจะมีคนซื้อบ้านประมาณไม่ถึงสามร้อยยูนิตอ่ะ แล้วเมืองไทยจะมีมาเยอะขนาดนั้นเหรอมีเหมือนกันน่าจะเยอะกว่ามาเลนะ แต่ว่าคงไม่ได้เยอะกว่ากันมากมายมั้ง อ่ะเยอะกว่ากันเป็นสิบเท่าเอาเขาซื้อกันสองร้อยกว่าหลังเอาเราซื้อกัน สองพัน กว่าหลัง นะ มันไม่รู้จะถึงเปล่านะ เยอะกว่าเป็นร้อยเท่าเลยไหม <laughs> คงไม่ถึงกันนะครับ นะ นี่คือตัวเลขที่ชี้ให้เห็นชัดๆเนี่ยครับว่าไอ้ความใฝ่ฝันเราว่าจะให้คนต่างชาติมาอยู่เมืองไทยเราหนึ่งแสนคนเอาท่านหนึ่งแสนคนเอา คนหนึ่งซื้อบ้านสองคนซื้อบ้านหลังหนึ่งแล้วกันนะครับบางคนก็มาเดี่ยวบางคนก็มาทั้งครอบครัวสมมติเนี่ยนะครับสองคนซื้อบ้านหลังหนึ่ง มันก็ได้ห้าแสนหลังภายในเวลาห้าปี มันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหม นี่คือ เนี่ยตัวเลขอย่างนี้เนี่ยครับมันเห็นชัดๆเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เรากลับไปอ้างเป็นตุเป็นตะมั่วๆกันไปขุนพลอยใบยักษ์ นะมีศูนย์ข้อมูลบางแห่งก็บอกโอ้เป็นไปได้เนี่ยผมพิสูจน์ให้เห็นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ชัดๆเลย นะ เนี่ยขนาดตัวเลขเห็นๆเนี่ยยังอุตส่าห์คัดง้างอีกนะเหมือนกับกรณีที่ คอนโดในกรุงเทพเราเนี่ยครับ นะมีต่างชาติซื้ออยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะซื้ออยู่นิดเดียว ยังอุตส่าห์แค่นจะคิดว่าให้ต่างชาติซื้อมันเป็นประมาณสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันเอาอะไรคิดก็ไม่รู้มันนะ นะจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไปได้ยังไง นะในเมื่อนะ ทุกปีเนี่ยซื้อกันเท่านี้ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าบูมไม่บูมอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ราวๆเนี่ย นะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเอาถัวเฉลี่ยกับบ้านทั้งหมดแนวราบด้วยแล้วเนี่ยนะครับเหลืออยู่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ท่านเองแต่เราให้ซื้อก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันเนี้ยเห็นเห็นตัวเลขก็เห็นอยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้แต่แค่จะไปออกกฎหมายอย่างนี้ แล้วท่านทราบไหมครับปีสี่สามถึงปีสี่เจ็ดเนี่ยครับ เราเคยมีต่างชาติให้ต่างชาติซื้อคอนโดร้อยเปอร์เซ็นต์มาแล้ว แต่มันไม่มาครับ ทำไมมันถึงไม่มา มันไม่มาเพราะว่าราคามันไม่ค่อยขึ้นนะครับ ซื้อไปเนี่ยมันก็ไม่ได้กำไรมันก็เลยไม่ซื้อ คนไทยก็ไม่เคยซื้อต่างชาติมันก็ไม่โง่นะครับจะไปซื้อทำไมอ่ะมันไม่ขึ้นราคา นะซื้อไปก็ทำกำไรเก็งกำไรไม่ได้ มันก็เลยไม่ซื้อ เรื่องของเรื่องก็เลยเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ นะ ขนาดมีตัวอย่างเคยทำมาแล้วยังจะดันทุรังทำ จริงๆแล้วเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าทางราชการก็รู้นะรู้เหมือนผมเนี่ยแหละ ว่ามันไม่ได้ผลหรอก แต่ทำทำไมอ่ะเออแปลกดีไหมท่านสงสัยไหมครับผมเชื่อว่าเขารู้นะว่าทำไปก็ไม่มีผลอะไร แต่ก็ทำทำไมเออ เขาไม่ได้หวังต่างชาติฝรั่งต่างชาติรัสเซียอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสมาซื้อนะ เขาจะเปิดช่องให้ จีนน่ะมาครอบงำแผ่นดินไทยแล้วนั่นเองครับ เพราะว่าเราจะให้ต่างชาติมาเช่าที่ดินได้ เกือบร้อยปีเกือบร้อยปีนะครับให้ต่างชาติมาซื้อที่ดิน เช่าที่ดินได้เกือบร้อยปี พวกนี้ก็มาเช่านะครับคนที่จะเช่าให้เช่าคือใครพวกเจ้าสัวในหัวใหญ่ๆทั้งหลายนี่แหละจะมาเช่า จะมาขอให้เช่านะครับ ให้จีนเช่าเพราะพวกนี้ถือครองเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนแสนไร่ จะให้ใครอ่ะก็ต้องให้จีนนี่แหละเช่านะครับ จีนเช่าไปทำไมเช่าไปสร้างเมืองใหม่สร้างนิคมของตัวเอง สร้างบ้านของตัวเองแล้วในนิคมนั้นแหละครับ ที่จะให้คนจีนซื้อกันร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะแล้วก็อยู่กันเองไม่ต้องคนไทยและหมาห้ามเข้าทำนองนั้นเนี่ยนะครับ เนี่ยมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อไอ้นี่ และที่บอกว่าให้เช่าที่ได้เนี่ยนะครับเพื่อว่าจะได้มาเช่าที่ดินนะครับ มาเช่าที่ดินเพื่อที่จะ เซ้งเช่าระยะยาวนะครับกับคนไทยนะ แล้วก็ จะได้ให้คนตอนต่างชาติเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ตลอดชั่วกาลประวัติศาสตร์เลย นี่คือ แผนลับครับแผนลับเป็นอย่างนี้ นะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าในสุขุมวิทในรัชดาในที่นู่นที่นี่ต่างชาติจะมาอะไรนะครับเนี่ยครับเป็นอย่างนั้น แต่คิดดูนะครับอีกร้อยปีข้างหน้า นะไอ้พวกเจ้าสัวในหัวที่ให้ ต่างชาติและจักรวรรดินิยมจีนเช่าเนี่ยมันยังจะอยู่ไหมมันคงจะเจ๊งหมดแล้วล่ะ <laughs> แล้วถ้าเกิดเราเช่ามาถึงร้อยปีเราจะปล่อยคืนเจ้าของไหม ถึงวันนั้นอาจจะยึดไปมากกว่านี้ตั้งเยอะก็ได้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับความวิบัติของชาติเราใกล้มาแล้ว นะ อย่างนี้เราจะอยู่รอดได้อย่างไรนะครับ นะเป็นเรื่องที่น่าห่วงใยจริงๆเลยครับประเทศชาติเราจะต้องเศร้าหมอง เราต้องสู้นะครับเพื่อชาติ อย่าลืมนะครับ ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้ จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ ก็เพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติเราต้องสละชีพเพื่อชาติ
นี่แหละครับถึงเวลาที่เราต้องบอกลาเนื่องจากหมดเวลาแล้วครับ รายการเด็ดอสังหาในวันนี้เนี่ยครับหวังว่าท่านจะ ชอบใจในรายการนี้แต่ถ้ามีสิ่งใดที่ยังไม่ชอบใจนะมีสิ่งใดที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขบอกมาได้นะครับเรามีของชำร่วยกันด้วยแต่เตรียมกันถ้ามีโอกาสเนี่ยครับก็ฝากบอกต่อกันได้นะครับหวังว่าท่านจะมาชมรายการของเรากันอีกนะครับ วันนี้หมดเวลาทีมงานของผมรวมทั้งตัวผมเองเนี่ยครับคงต้องร่ำลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์เพจ ดรโสพลสี่ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube Sopon Pornchokchai ด้วยนะคะ